พ่อ
เพชรนำชัย
เดี๋ยวไปสมงทีละผมยอม
อ่า
มันแต่ฝีมือเขาสิหรอกมันยังหรอก ใจไม่ได้แพ้เด้
เพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับ ก็วันนี้ก็แพ้ลงมา ก็มี พี่เลี้ยงก็มาให้น้ำให้ข้าว
เพื่อนพอตาไปเกียบ ออกไปห้อง
อ่ะเพชรนำชัยเป็นไงบ้างน้องวันนี้
จะสี่โมง เต็มที่แล้วครับ
ทำเต็มที่แล้วครับ
ดีแล้ว
ครับ
อ่า
คิดว่ามันไปแพ้ยังไงวันนี้
แพ้
ให้ลูก เขาเกมนิดหน่อยครับ
โดนเกมนิดหน่อย
อะไรนะ อ่า
ทำเต็มที่แล้วครับ
อัดฉีดวันนี้ให้เราเท่าไหร่เนี่ยวันนี้สองแสนสองแสนโอ้เสียดาย
ประมาณสองแสนครับ
อ๋ออัดฉีดสองแสนเลยอ่ะ
ไหม
ครับ
ยกไหนเนี่ย
ยกสี่ครับ
อ๋อยกสี่ได้อัดฉีดสองแสนก็ เลยลุย อืม แต่ทำไม่ได้นะเสียดาย
ครับ จะได้ครับ
ได้ได้
แต่ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ทำได้ คิดว่าแพ้ก็เพราะ
ช้าเขา
ช้านี่เขา
ช้า
ช้ากว่าเขาฮะ
มายอมเสียเปรียบแกล้งว่าเขา
อ่า
หลายผู้ดีว่ะ
ในกพี่เลี้ยงยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ก็นี่ครับ
เต็มที่แล้ว
ถึงแล้ว แกนะเป็นยังไงมันสุดทีละ
อืม
อ่ะ
ยอม
มีอะไรจะพูดกับ เอฟ ซี ไหมครับ
ก็ขอโทษครับทำเต็มที่แล้วขอโทษทีมงานและ ครอบครัวเกียรติพันธมิตรครับขอโทษจริงๆครับ
เออไปหน้าก็ใหม่นะ
ขอบคุณครับ